ร้านเติม Robux ที่ดีที่สุดต้องร้านนี้เลย LAWABUX มีทั้งเติมแบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server ยังมีจำหน่าย Roblox Toy Code ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy ก็มีให้เลือกมากมายเลย หรือว่าจะเป็น map All Star และ Anime Fighter เนี่ย ก็มีทั้งบริการกดเพชรและกด game pass นะครับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Fighter Simulator นะครับผมก็อัปเดตแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดต สิบเก้า นะคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นจากอนิเมะเรื่อง Fairy Tail นั่นเองนะคุณผู้ชมแฟนๆ Fairy Tail เนี่ยก็เตรียมมาสุ่มกันได้เลยนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำ sneak peek ออกมาก่อนนะคุณผู้ชมมาถึงปุ๊บก็มาทำคลิปอัปเดตเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสำหรับอัปเดต สิบเก้า เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมด่านใหม่นะคุณผู้ชมจะเป็น Kingdom of Four อันนี้นะครับผมอ่าราคาที่ใช้เปิดด่านเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งคิวเนาะโอเคครับผมไปเข้าไปเลยนะ ไหนดูด่านหน่อยสิรอบนี้มาในโทนมืดๆแฮะสำหรับตัวด่านนะครับ นี่เลยนะคุณผู้ชม โอ้ก็ด่านเนี่ยเขาเริ่มทำกว้างขึ้นแล้วนะไม่เหมือนกับด่านเก่าๆนะ เออรู้สึกว่าเริ่มกว้างขึ้นทุกด่านเลยแล้วนี่มันอะไรเนี่ยอันนี้คืออันนี้ก็ texture ไม่โหลดอ๋อโอเค texture ไม่โหลด <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ดูสบายตาดีนะผมว่าเออดูสบายตาดีนะครับผมก็ไม่ได้ดู Fairy Tail ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับคนที่รู้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่าตรงนี้เนี่ยมันประมาณตรงไหนในอนิเมะนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองสุ่มตู้สักทีสิดูหน้าตาตัวละครหน่อย โอ้โห texture ไม่โหลดด้วย What the fuck อ่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า ว่ามันมันเป็นที่ตัวเกมหรือว่ามันเป็นที่ที่คอมผมวะเดี๋ยวนะผมก็ปรับอ่ะผมก็ปรับสุดนะ What the fuck โอเคน่าจะบั๊กโมเดลอยู่นะคุณผู้ชมเท่าที่ดูนะตอนนี้เนาะโอเคเรามาดูทางด้านของ update note โดยรวมกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับอ่าอันถัดไปนะอ่านี่ผมขอข้ามไปนะครับผมตัวใหม่ สิบสอง ตัวเนาะ โอเคอย่างถัดไปเลยนะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นเครื่องเพิ่มเลเวลนะคุณผู้ชมที่ด่าน Flame City นะครับผมหรือว่าด่านทางด้านของ Fire Force นั่นเองนะครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เหมือนจะมีเขาเรียกว่า badge ขึ้นมานะครับผมเป็นตาสัญลักษณ์เนาะเหมือนจะยัง bug ๆอยู่ด้วยนะบางอันนะครับผม โอเคทางด้านของ Flame City ครับคุณผู้ชมด่านนี้เลยนะวาร์ปมาดูหน่อยสิ อ่านี่เลยนะเครื่องฟักจริงด้วยนะครับผมก็คือเครื่องเพิ่มเวลตัวละครนั่นแหละเนาะโอเค ไม่มีอะไรมากนะครับอย่างถัดไปเลยเนาะอย่างถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของตู้ Robux นะครับผมที่ด่าน Lucky Kingdom นะหรือว่า Black Clover นั่นเองนะครับผมก็สำหรับสายเติมนะสายเก็บทั้งหลายก็ไปสุ่มกันได้นะฮะถัดไปเลยนะจะเป็นทางด้านของ Passive ใหม่นะครับผม Lucky หนึ่ง สอง และสามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน่อยสิอ่า Index นะครับผม Lucky หนึ่งเหรอ ไหนว่า lucky หนึ่งนี่นะครับผม ก็ทางด้านของตัวเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับผมสำหรับขั้นหนึ่งเนาะขั้นสองเนี่ยก็อยู่ที่เอ่อเดี๋ยวนะผมขอหาแป๊บนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Passive แบบ Rainbow เลยเนาะเจ้าตัว detail อันนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบนะคุณผู้ชมถ้าผมทราบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปเลยเนาะว่าทางด้านของ Passive Lucky เนี่ยทำอะไรได้นะครับโอเค เรามาสรุปต่อเลยนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของ Chest Spawn Pass Room อ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องนะครับผมจะ spawn ตั้งแต่ room หนึ่งร้อย ขึ้นไปใน Time Trial นะครับผมทางด้านของ Chest อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นของ drop นะคุณผู้ชมเมื่อเราตีได้เนาะอันนี้ต้องรอดูอีกทีนะผมก็ยังไม่ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะสำหรับตัวกล่องอันนี้นะครับผมทำไมรู้สึกเหมือนบางอย่างมันโหลดไม่ครบเหมือนอัปเดตมาแล้วมันมีบางอย่างที่หายไปด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมคิดว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นนะก็จากการคาดเดาของผมนะทางด้านของกล่องอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นของที่ตีแล้วได้เงินเพิ่มอาจจะเป็นได้ทางด้านของเพชรด้วยเนาะแล้วก็ทางด้านของผลไม้นะครับผมก็ทางด้านข้อมูลของกล่องอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มไว้ให้กับคู่กับทางด้านของ Passive Lucky เลยนะฮะโอเคอย่างถัดไปเลยนะครับผม Raid Drop Increase นะครับอันนี้เนี่ยดีมากๆนะคุณผู้ชมก็คือเพิ่มทางด้านของอ่าจำนวนของที่มัน drop มานะคุณผู้ชมจาก raid นะฮะสมมุติแบบว่าผมลง raid ธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วผมตีบอสตายได้ห้าได้ได้เพชรทั้งหมดเนี่ยห้า ห้าก้อนใช่ไหมคุณผู้ชมได้ทั้งหมดห้า shard เนาะอาจจะถูกเพิ่มนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นสักสิบก็ได้นะฮะแต่ผมว่าก็อาจจะสุ่มเหมือนเดิมแหละแต่ว่าอาจจะมีจำนวน drop เนี่ยที่เยอะขึ้นเนาะค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัวนี้นะครับต่อไปครับผมจะเป็นทางด้าน Leaderboard ดี พี ซี นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมีใครที่ ดี พี ซี สูงๆนะครับผมก็จะติด Leaderboard เนาะโอเคอย่างสุดท้ายจะเป็น Bug Fix นะครับไม่มีอะไรมากเนาะเหมือนตอนนี้เนี่ยเกมยังบั๊กอยู่นะคุณผู้ชมสังเกตได้ตรงข้างบนนี้เลยนะมันก็เดี๋ยวอาจจะมีการ shutdown เซิร์ฟเวอร์เร็วๆนี้แหละนะเพราะว่าเรื่องโมเดลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โหลดด้วยเนาะโอเคสุ่มเล่นซะหน่อยเผื่อแบบสุ่มแบบจังหวะที่มันโมเดลไม่โหลดแล้วมันแบบออกไงดูจากทรงและมันน่าจะเกลือเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบั๊กหนักมาก <laughs> อาจจะต้องรีจอยก่อนก็ถือว่าผมมาทำอัปเดตเสร็จทันพอดีนะ <laughs> นี่ไงชัดเจน <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวทางด้านของข้อมูลอย่างที่ผมกล่าวไปเนาะทางด้านของ passive ใหม่แล้วก็เรื่องของกล่องเนี่ยถ้าผมได้ข้อมูลมาผมจะพิมพ์เพิ่มเติมไว้ให้คลิปเลยใต้คลิปเลยเนาะก็ถือว่ามาสรุปแบบเร็วๆคร่าวๆเลยนะให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับขอลาไปด้วยหน้านี้นะฮะโอเคครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีนะครับ